สวัสดีราศีสิงห์ราศีสิงห์ดวงรายเดือนกรกฎาอุ้ยเดือนกันยาแล้วหลงเดือนสิงห์สิงห์สิงห์คนสิงห์เดือนกันยาจะเป็นอย่างไรเรามันคนใจสิงห์เลิศ ใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอบารมีหลวงปู่ฤาษีบารมีครูบาอาจารย์บารมีพระพิฆเนศเมตตาคนที่ดูคลิปนี้จนจบคนที่กดไลค์กดแชร์กดดาวกดติดตามขอให้ไพ่ทำนายว่ารวยแล้วรวยจริงๆสมหวังจริงๆรวยจริงๆรวยจริงๆสมหวังจริงๆดี 100% ราศีสิงห์ดี 100% ราศีอื่นลุ่มๆดอนๆแต่ราศีนี้รวยไพ่เจ้าสัวพระราชาถือเหรียญนั่งบัลลังก์มั่งคั่งสำเร็จสมบูรณ์รวยถูกหวยรางวัลใหญ่ขายที่ขายทางได้อยากซื้อรถอยากซื้อบ้านอยากไปทำงานต่างประเทศอยากมีลูกอยากมีบุตรสำเร็จถ้วยรางวัลของขวัญของมีค่ารางวัลชนะเลิศสอบติดสอบผ่านทำการแข่งขันอะไรใดๆได้รางวัลติดไม้ติดมือมีเสน่ห์ใครจะขายที่ขายทางใครจะเจรจาใครจะทำธุรกิจจะนัดเจรจานัดคุยนัดทำสัญญาได้เลยเพศชายเพศหญิง นำมาซึ่งการเจรจามีข้อเสนอที่ดีมีเป็นประโยชน์กับตัวคุณเพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวรวยรวยรวยราศีสิงห์รวยรวยรวยใจป๋าใจปั้มใจสปอร์ตหน่อยไม่เป็นไรนะถึงแม้ว่าป๋าคือความป๋าของคุณนี่แหละมันก็จะได้เยอะแต่บางทีเสียเยอะก็ป๋าให้มันถูกที่ถูกเวลาคนทำงานประจำช่วงนี้เนื้อหอมมากใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณใครๆก็อยากทำงานกับคุณบางคนโดนซื้อตัวบางคนโดนจีบแบบมาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยดีตอบโจทย์เติมเต็มมากคนมีคู่อยากได้ลูกได้บุตรสำเร็จสมหวังดังใจได้ลูกได้บุตรมีการกำเนิดสมาชิกใหม่หรือในบ้านของคุณน่ะจะมีข่าวดีเกี่ยวกับสมาชิกใหม่ในครอบครัว ข้อเสียคืออะไรรู้ปะ ข้อเสียคือเสน่ห์ว่ะราศีสิงห์เสน่ห์แรงมากกรุ้มกลิ่มใครเห็นก็มีนะเมตตาอยากเข้าหาเพราะฉะนั้นคนมีคู่ระวังนอกลู่นอกทางนี่คือข้อเสียแล้วอย่าป่ามากป่ามากมีอะไรก็จ่ายจ่ายจ่ายคนโสดอะต้องระวังเพราะคนโสดคนที่ไม่มีคู่นะจะแบบไปกินไปเที่ยวแล้วป่าแล้วจ่ายหมดเงินเยอะต้องระวังคนโสดจริงๆอะรักแท้แพ้ใกล้ชิดคุณไม่ต้องไปมองใครไกลตัวมองใกล้ๆตัวแล้วคุณจะสมหวังในความรักคนมีคู่ก็ย้ำเรื่องเสน่ห์นะจิตใจหนักแน่นนะมีแฟนแล้วท่องไว้อย่านอกใจนะใครอยากได้พระพิฆเนศเธอเห็นไหมไพ่พระราชาองค์อ้วนๆ นั่งถือเหรียญอยู่บนบัลลังก์เธอนึกถึงอะไรล่ะถ้าไม่ใช่พระพิฆเนศอ่ะพระพิฆเนศประทานทรัพย์สินความสำเร็จโชคลาภและเงินทองนะองค์ละ199แบบจี้ก็มีแบบเนี้ย199อันนี้ห้อยคอได้อันนี้พกติดตัวได้ใส่หิ้งใส่พานได้ องค์ละ199ชอบแบบไหนเสริมบุญเสริมบารมีนะในเมื่อดวงเปิดอ่ะอาจารย์แถมถุงให้ด้วยถุงรวยถุงกำมะหยี่แบบนี้จะได้รวยรับทรัพย์เพราะอาจารย์เห็นไพ่แล้วบอกเลยว่าเดือนนี้รวยไกลใครการเงินติดขัดก่อนหน้านี้ดีและรวยงานก็ดีเงินก็ดีแล้วก็ที่สำคัญนะพกติดตัวไว้ยังไงก็เป็นอะไรที่ดีอาจารย์ปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว199 1องค์199ค่าส่ง40ไม่มีเก็บปลายทางย้ำใครเงินเดือนออกแล้วอยากบูชาพระพิฆเนศทักมาแล้วอาจารย์จะบอกเลยนะซื้อหวยก็ถูกหวยนะใครจะค้าจะขายก็สำเร็จนะใครจะไปต่างประเทศก็ได้นะความรักก็ดีการเงินก็ดีแล้วช่วงนี้เสน่ห์แรงเนื้อหอมดื่มน้ำเยอะๆหน่อย ช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะๆหน่อยระวังอ้วนน้ำหนักลงพุงนะช่วงเนี้ยเธอนั่งอ้วนอยู่แบบเนี้ยเริ่มลงพุงแล้วนะขยับออกกำลังกายหน่อยตรวจเบาหวานตรวจความดันตรวจหัวใจเลขให้โชคเลขมงคลคือเลข1ช่วงเนี้ยวาจาเป็นทรัพย์จะคุยอะไรรีบคุยเดือนกันยายนเนี้ยจะคุยอะไรรีบคุยจะเปิดธุรกิจก็รีบเปิดจะเซ็นสัญญาก็รีบเซ็นสัญญาจะค้าจะขายจะทำอะไรก็ทำใครจะไปแข่งขันใครจะไปประกวดใครอะไรที่ต้องชิงรางวัลอะอะไรที่แข่งขันอะคุณมีเกณฑ์ได้รับรางวัลชนะเลิศไพ่ดีทุกอย่างข้อเสียคือ1เสน่ห์แรงมากไปก็ไม่ดีอีกประการหนึ่งก็คือว่าอย่าป๋ามากเกินไปการใจปั้มใจสปอร์ตใจดีให้ช่วยเหลือผู้คนไปอ่ะบางครั้งก็อย่าใจดีมากมายขนาดนั้นขอพรพระพิฆเนศเสริมดวงสนใจบูชาก็ทักมาใครจะเช็คดวงกับอาจารย์ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ย้ำ Facebook ส้มมะพยากรณ์โทรคุยเริ่มต้น299ต่างประเทศเริ่มต้น359 10 โมงเช้าถึง2ทุ่มหลัง2ทุ่มมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจ้าเป็นกำลังใจให้บอกว่ารวยก็จงรวยสมพรปากนะสวัสดีค่ะ